เตรียมพร้อมนะลูกเตรียมฟังนะคะเวลาวันวันที่เราจะสอบ Google Form วันที่สิบเจ็ดเราจะได้ทำได้ถูกต้องนะ ทำได้ถูก ขยายขยายแป๊บหนึ่ง นี่รูปต้นไม้ร่มรื่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เปิดกล้องได้ไหมลูกเมวิกากับธัญนุช นักเรียนช่วย ยื่นหน้ามาที่กล้องกันหน่อยได้ไหมเนี่ย ครูไม่ อารัตนจิตตาอ่ะ โหเห็นหน้าที่กล้องหน่อยลูก มันเห็นแต่รูปการ์ตูนกันอ่ะ อ่ะ เรามาดูกัน ไม่ไม่ตรงกล้องเลยมันเห็นแต่เป็นหน้าการ์ตูน อีกนิดนึงได้ไหมคะ รัตนจิตตาอยู่เปล่าเอ่ย เถิบมาทางเนี้ยเถิบมาทางทางด้านเนี้ยดูเออนั่นแน่นั่นแน่ แล้วและลิยาก็เถิบมากลางๆหน่อย นี่เห็นไหม สดชื่นอยู่กับต้นไม้ การเขียนสื่อสาร หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะไม่มีภาระงาน อ๋อนักเรียนก็คือฟังให้เข้าใจแล้วก็อ่านทวนให้ดีนะคะ แล้วก็การ ฟังหรือตรงไหนที่ครูให้ขีดไว้บันทึกไว้ก็เขียนไว้ได้นะเป็นเขาเป็นหนังสือของนักเรียนเอง การเขียนสื่อสารนะจะได้เช็คจุดประสงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ด้วยผ่านการเรียนรู้แล้วการเขียนสื่อสารคือการเขียนเพื่อให้ผู้อื่นได้รับความรู้อาขีดเลยลูก ได้รับความรู้ ความคิด ความต้องการ นะความต้องการก็อย่างเช่น มีการเขียนประกาศนะประกาศต้องการอยากให้ผู้อ่าน เห็นประกาศอะไรของเราประกาศรับสมัครงานของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้รับความรู้เราอยากเขียนถ่ายทอดหรือพิมพ์งานที่เป็นสารคดีหรืออะไร หรืออยากเขียนถ่ายทอดความคิดของเราออกมานะ ผู้เขียนควรเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนภาษาตลอดจนรูปแบบที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายนะคะ ในยุคนี้มันยิ่งอันตรายนะยุคของโลกโลกของไอทีอ่ะอินเทอร์เน็ตการ โพสต์การว่าการเขียนอะไรเนี่ยเขาเขามีการแจ้งความเอาเรื่องเราได้นะคะผิดทางกฎหมายหรืออะไรอ่ะถ้าการแบบละเมิดสิทธิส่วนตัวเขาหรืออะไรต่างๆนะเพราะนั้นจะ ต้องระวัง นะเพราะยิ่งมันยิ่งออกสื่อนี่ ยุคนี้ไปไวมากนะไม่เหมือนในอดีต ยุคยุคก่อนเก่านะไม่มีปัญหาแต่ยุคนี้ พึบเดียวอ่ะรู้กันบางทีรู้ทั่วโลกเลย อ่ะ การเขียนให้ความรู้ นะคะยังอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่นะคะ การเขียนอ่ะให้ความรู้ มักเขียนในรูปแบบของความเรียงหรือบทความ เขียนอธิบายเออให้เห็นหน้าหน่อยลูกเห็นแต่หน้าการ์ตูน เขียนอธิบายหรือบรรยายด้วยภาษาเป็นทางการ มีการเรียงลำดับความรู้ และอธิบายคำศัพท์ต่างๆให้ผู้อ่านเข้าใจ นะให้ผู้อ่านเข้าใจด้วยการเขียนให้ความรู้นี่ต้องต้องแม่นต้องต้องเป๊ะเลยนะคะ ต่อมาให้ความบันเทิงไม่เท่าไหร่ไม่ซีเรียสการเขียนให้ความบันเทิงเป็นยังไง ก็จะมักใช้รูปแบบเป็นการเขียนเล่าเรื่องเช่นนิทาน เรื่องสั้น นวนิยายนะนวนิยายเรื่องสั้นอะไรพวกนี้ครูก็เห็นเด็กบางยุคนี้อ่านเป็น มีเป็นภาพการ์ตูนอะไรนางเอกตาโตเบ้อเลยภาพการ์ตูนเนี่ยเนี่ยดูอย่างเงี้ย นะ เนี่ยตาโตอะไรอะไรการ์ตูนนะ นะโดยเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนให้สอดคล้องกับรูปแบบ ใช้ภาษาพูดหรือบทสนทนาที่เหมาะกับเรื่อง ไม่ใช้คำหยาบคายอะนะมีการเขียนแสดงความคิดเห็นตามสมควร การเขียนแสดงความต้องการเป็นยังไงเช่นการเขียนจดหมายนะคะจดหมายแสดงความขอบคุณ นะการเขียนจดหมายแสดงความขอบคุณการเขียนจดหมายลากิจลาป่วยอะไรเงี้ยนะ ต้องการแสดงความต้องการบอกให้ทราบ ประกาศอย่าก็เมื่อกี้ประกาศเช่นประกาศ อ่าถ้าเป็นทางการก็จะมีตราครุฑนะถ้าเป็นของราชการประกาศของราชการประกาศอะไรมี ข่าวอะไรแจ้ง เอ่อหรือมีถ้าเผื่อไม่ทางการก็จะเป็นธรรมดาประกาศธรรมดาทั่วไปรับสมัครงานอะไรเงี้ยนะ โฆษณาโฆษณานี่ การการโฆษณา เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนเราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะเดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไป อ่าในวันต่อไปนั่นเองจะต่อไปในเรื่องของการโฆษณาคือถ้าเป็นเกินความจริงเนี่ย ครูว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วอันนี้ความรู้รอบตัวนะ ถ้าโอเน็ตมีมาก็ได้อยู่แล้วมันไม่ยากพวกโฆษณาอย่างเช่น ผมอ่าผมบางผมร่วงพอใช้แชมพูยี่ห้อนี้ภายในห้านาทีผมขึ้นดกดำเต็มหัวเลยเต็มศีรษะเป็นไปไม่ได้น่ากลัวครูว่าอัน นะโฆษณาเกินจริง โดยอาจเชิญชวนต่างๆนะโฆษณาเชิญชวนโดยเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนตามแบบแผนหรือให้สอดคล้องกับรูปแบบนั้นๆนะโฆษณาก็จะมีสองแบบที่เราต้องวิเคราะห์อันไหนเป็นเกินจริงอันไหนเชื่อถือได้เดี๋ยวเราจะเรียนในวันต่อไปนะคะ ต่อมา โทษทีนะคะ การเขียนแสดงความต้องการนี่บอกไปตรงตรงนี้ที่ที่ครูหวังคือนักเรียนต้องโดยเฉพาะการเขียนจดหมายขอพูดอีกนิดนึงนะคะ คือ เราก็ต้อง เป๊ะในเรื่องของการเขียนจดหมายเพราะว่ามันมันเป็นใครอ่านใครเห็นนี่คือถ้าเขียนคำหยาบคายคำอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้ถือว่าไม่ได้เลย นะ อย่าคิดว่าเขียนจดหมายถึงเพื่อน แล้วเราจะเขียน อะไรได้ตามใจชอบแต่ถ้าไปตกที่มือใครในสายตาใครเห็นเข้าก็ไม่ดีนะคะคือต้องระวังการใช้ภาษาด้วยต่อไป การเขียนคำขวัญล่ะ คำขวัญหมายถึงถ้อยคำที่แต่งขึ้นเตือนใจ หรือเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่าน ผู้ฟัง ยึดเป็นแนวในการปฏิบัตินะเช่นรณรงค์อะไรอะลด ลดการใช้ถุงพลาสติก อ่าลดโลกร้อนนะปลูกต้นไม้ปลูกป่า อย่าอย่าตัดไม้ทำลายป่านะรัก สิ่งมีชีวิตด้วยกันสัตว์ป่านะอย่าฆ่านะอย่าทำลายนะอย่างครูดูในข่าวเมื่อวานครูเห็นแล้วสงสารมากเลยนักเรียนเป็นเป็นเสือเสือสามขาน่ะในข่าวนะเป็นเหมือนขาข้างหนึ่งถูกอาจจะโดนกับดักในพานหรืออะไรอ่ะกุดไปข้างหนึ่งเดินกระเพกกระเพกสามขานะใช้ชีวิตตัวก็ผอมแห้งอ่ะ อาจจะล่าเหยื่อเพราะธรรมชาติเสือถ้าสี่ขาจะวิ่งล่าเหยื่อได้เร็ว อ่ะถึงไหนต่อมา อ่ะเอาใหม่คำขวัญหมายถึงถ้อยคำที่แต่งขึ้นเตือนใจ หรือเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านผู้ฟัง ยึดเป็นแนวในการปฏิบัติ มักมีถ้อยคำสั้นกระชับนะคำขวัญอย่ายาว ส่วนใหญ่มีคำที่สัมผัสคล้องจองกันอ่านนักเรียนขีดเส้นบันทึกไว้เลยนะลูกสำคัญตรงนี้ส่วนใหญ่แต่เขาก็ไม่ได้บังคับแต่ถ้ามีมันจะทำให้จำได้ง่าย ส่วนใหญ่มีคำที่สัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะ และง่ายต่อการจดจำนำไปใช้ ขีดไว้เลยนะลูกตรงนี้ขีดยาวมาเลยนะใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ อามาดู ตัวอย่างของคำขวัญเป็นยังไง เก็บออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็ญนิดสัมผัสกับวิทย์เห็นไหม เกิดการความไพเราะขึ้นและจดจำได้ง่าย อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะพอเราอ่านแล้วเขารณรงค์เราอะไร คำขวัญ รณรงค์อะไรเรา เก็บออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็ญ ช่วยตอบด้วยค่ะอย่าให้ครูพูดคนเดียว ฮัลโหล ใครก็ได้ช่วยตอบหน่อย
คะ
ฮัลโหล
อะไรนะคะครูอะไรนะคะครู
อันนี้เกี่ยวกับอะไรลูกเก็บออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็ญ
ออมเงินค่ะ
เออประหยัดออมเก็บหยอดกระปุกเนาะหยอดกระปุก หลงสิ่งเสพติดชีวิตมืดมนขอบใจคนที่ช่วยตอบนะลูก ขอเสียงอื่นบ้างอันนี้ติดสัมผัสกับวิทย์ รณรงค์อะไรเนี่ย ต่อต้านอะไรลูกภัยอะไร
ต่อต้านสิ่งเสพติด
เออภัยของสิ่งเสพติดเห็นแล้วน่ากลัวนะครูเคยดูข่าวอีกเหมือนกันโอ้โห ทำโดยขาดสติอ่ะฆ่าผู้ที่เป็นแม่ของตนเอง ไม่ใช่มนุษย์ละ สิ่งเสพติดมีพิษร้ายก่อความวุ่นวายทำลายอนาคตอันนี้ยาวหน่อยแต่ก็เกี่ยวกับต่อต้านภัยยาเสพติด ก็มีทั้งบุหรี่ก็ด้วยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งของคำขวัญวันงดสูบบุหรี่อะไรไปทักอีกแบบหนึ่งนะ แยกขยะไว้นะเราช่วยบรรเทาโลกร้อนได้ เราสัมผัสกระเทา อันนี้รณรงค์อะไรลูก รณรงค์อะไรตอบผิดไม่ว่ากันขอให้ตอบ
รณรงค์การไม่ใช้พลาสติกแทน ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
เออถูก ได้หมดใช่ค่ะแยกขยะด้วยนะเกี่ยวกับการไม่ทิ้งขยะเก็บเกลื่อน ถนหนทางที่ทางต่างๆโอ้เคยเจอน้ำในแม่น้ำนี่โอ้โหเป็นถ้วยโฟมเป็นขวดพลาสติกเป็นอะไรลอยเต็มไปหมด นะอันนี้เขารณรงค์ให้เราอะทิ้งขยะให้เป็นที่ด้วยนะแยกขยะ แล้วก็มันลดโลกร้อนได้แน่นอนนะคะและสิ่งที่เห็นแล้วน่าสงสารน่ะ สัตว์ทะเลอะ เต่าพวกปลากินแล้วไปอุดตันใน ลำไส้อะ เต่าทะเลปลาเขานึกว่าเป็นแมงกะพรุนไงที่แท้มันคือถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยลอยอยู่ในน้ำ กินเข้าไปกินเข้าไปนานวัน ในที่สุดก็ตายแต่ทางทะเลเนี่ยครูว่าพวกนี้ด้วยนะพวกชาวเลพวก ประมงพวกอยู่ริมฝั่งทะเลอ่ะทิ้งทิ้งลงทะเลอ่ะบางทีก็โทษนักท่องเที่ยวไม่ได้นะครูว่าพวกชาวบ้านเนี่ยที่จะต้องมีความรับผิดชอบ ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองด้วยเอะอะอะไรทิ้งลง ทิ้งให้พ้นบ้านตัวเองเนี่ย อ่าอันนี้คือรณรงค์ การทิ้งขยะการแยกขยะกูเคยดูคลิปคลิปหนึ่งประเทศอะไรไม่รู้โอ้โหริมถนนมีแต่กองขยะเดินออกมาจากหน้าประตูห้างกองขยะเต็มทางเดินคนเล่ร่อนคนพเนจรเดินนอนกันตามกองขยะเศษผงเศษขยะเต็มเลยแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นประเทศอะไร แต่เห็นแล้วโอ้โหเจ้าหน้าที่คนเก็บกวาดถนนเขาไปไหนหมดเขาไม่รู้ด้วยนะแล้วก็คนทิ้งก็ช่วย อืม ต่อมา คำอวยพร คำอวยพรคือถ้อยคำที่แสดงความยินดีและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเราจะส่งคำอวยพรในโอกาสต่างๆเช่นวันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิดวันมงคลสมรส คำอวยพรที่เขียนถึงผู้ใหญ่ควรกล่าวอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอื่นๆมาให้พรด้วย ส่วนคำอวยพรให้เพื่อนหรือผู้มีอายุน้อยกว่าเราก็สามารถเขียนตามความพอใจ โดยใช้คำสุภาพเห็นไหมถึงแม้จะเป็นเพื่อนเป็นน้อง ลายมือสวยงามเป็นระเบียบ คำอวยพรนะลายมือให้สวยงาม อ่ะดูตัวอย่างอันนี้อวยพรวันเกิดญาตินี่มีรูปขนมเค้กมีรูปกุ๊กไก่แล้วก็มีหัวใจ หลานรักของคุณยายค่ะอันนี้แสดงว่าเขาประดิษฐ์เอง ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบปีของคุณยายในปีนี้ หลานขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้คุณยายที่รักและเคารพยิ่ง ประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรไหมเป็นร่มโพล่มไทรผู้ใหญ่ก็เราจะใช้เทียบอย่างนี้ได้กับเรา เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปเทิน ตรงท้ายกุ๊กไก่แล้วก็วาดรูปหัวใจสีแดงหลานรักของคุณยายค่ะ คุณยายอ่านก็ปลื้มแล้ว สุดท้ายประกาศ นะประกาศจะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะ ประกาศคือข้อความที่แจ้งให้ทราบทั่วกัน การเขียนประกาศเป็นการบอกความต้องการ หรือข้อเท็จจริงของบุคคลหรือหน่วยงานนั้นๆเพื่อให้ทราบทั่วกันอย่างกว้างขวาง แบ่งเป็นสองประเภทดังนี้หนึ่งประกาศที่ไม่เป็นทางการ เพื่อบอกความต้องการหรือแจ้งให้ทราบโดยให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็นนะก็ดังในภาพนะเอ่อตามความจำเป็น ดูประกอบเลยนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามเพื่อบอกความต้องการ หรือแจ้งให้ทราบโดยให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็นเช่นภาพหรือคุณลักษณะที่เด่นชัดของประกาศอันนี้นะคะแต่ถ้าเป็นแบบทางการเรามาดูข้อสอง จะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะจบรายการเรื่องนี้ประกาศที่เป็นทางการเป็นประกาศของหน่วยงานราชการอืมหน่วยงานราชการวิธีสังเกต จะมีตราครุฑ นะจะมีตราครุฑอยู่เหนือของประกาศ หรือเอกชน ได้นะพูดแบบเป็นทางการ ซึ่งมีรูปแบบของประกาศกำหนดไว้ชัดเจน ภาษาที่ใช้เป็นภาษาแบบแผนหรือกึ่งแบบแผนนะไม่ใช้ภาษาพูดนะคะหรือภาษาปาก กึ่งแบบแผน ก็อย่างเช่น รับประทานถ้าจะ แบบเป็นแบบแผนเลยก็ได้คือบริโภคนะคะไม่ถ้ากินนี่ไม่ไม่นำมาใช้ในประกาศที่เป็นทางการนะคะใช้บริโภคได้แบบแผนหรือ รับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเป็นแทนตัวผู้พูดก็ต้องใช้ดิฉัน กระผม นะคะ เพื่อบอกความต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบหรือปฏิบัติตาม อ่ะขอเลื่อนดูคน อ่านทวนดีๆนะคะเราเตรียมพร้อมไว้ มาครบนี่ มาครบเหลือเหลือใครเนี่ยอ๋อนอกนั้นลา ลาสองคนโอเคค่ะ ไม่ไม่มีภาระงานนะคะ ไม่มีภาระงานใดๆแค่นักเรียนอ่านทวนนะคะ อ่านทบทวนดีๆ อ่าดีมากวันนี้มาครบเลย แจ้งลาไว้ก็สองคน ดูทบทวนดีๆนะคะโค้งสุดท้ายและทนหน่อย